สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับพบกับผมพี่หมอ เกมเมอร์นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Need for Speed Heat กันอีกเหมือนเคยนะครับ และรถที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือเจ้า Nissan Skyline นะครับ อาร์ สามสิบสอง นะ นี่ gtr ก็จะเป็นรถสปอร์ตซิ่งยุค เก้าสิบ นะครับ นี่ไฟท้ายโดนัทนะครับ ไปเดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งกันเลยนะครับ กดเข้าไปเรามาเริ่มกันที่กระจังหน้าก่อนเลยนะครับ ผมจะให้ดูอันนี้นะ อ่ามันสามารถแปลงเป็น อาร์ สามสิบสี่ ได้ด้วยนะครับ นี่สวยมากเหมือน อาร์ สามสิบสี่ เด๊ะ แต่ว่าเราจะไม่แปลงนะครับ เพราะว่าเราจะแต่งให้มันเป็น อาร์ สามสิบสอง เนาะ มาดูซิว่าชุดแต่ง อาร์ สามสิบสอง มันแต่งแบบไหนได้บ้าง ก็เท่ากับจะแต่งได้อยู่ประมาณ สาม แบบนะครับ ก็จะมีอันนี้ แล้วก็อันนี้ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ผมเอานี้ดีกว่า อันนี้ของเดิมเนาะ อันนี้ก็สวยเอาอันนี้ไป เอามาดูในส่วนของ สปลิตเตอร์ ผมชอบอัน อ่า เอาไปไหนแล้ววะ เนี่ยเนี่ยผมชอบอันเนี้ยมันดูแบบว่าเรียบๆดี ดูแบบสวยเรียบๆเอาอันนี้ไปแล้วกันเนาะ มาดูในส่วนของ อ่า ฟอนต์ขนาดนะครับ นี่ ก็เป็นเขี้ยวเนาะ เขี้ยวเราใส่เขี้ยวเล็กๆก็พอละ อ่ะ ห้าร้อย โคมไฟหน้าเปลี่ยนอะไรได้บ้าง อืม โคมไฟหน้าก็เอาเป็นไฟเดิมเนาะ อ่า ดูคลาสสิกดี <coughs> มา มาในส่วนของฮูดนะครับ ฝากระโปรงหน้านะครับ นี่ ผมมีให้เลือก สามสี่ แบบนะครับ อืม เอาแบบไหนดี อันนี้ไหม เอาอันนี้ก็ได้เนาะ อ่ะ เอานี้ไป ในส่วนของกระจกนะครับ เราก็ปรับเป็นใสสุดนะครับ นี่จะได้เห็นหน้าตาคนขับด้วยว่าหล่อแค่ไหน ต่อไปในส่วนของ อ่า บัม อ่า บังโคลนหน้านะครับ ขอปรับมุมกล้องกันนะ บังโคลนหน้าก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับ ความยื่นของล้อนี่ก็จะยื่นออกมาหน่อยเดียวนะครับ ตรงนี้ของ Speed Hunter นะ ครับผมเอาเป็นของ Speed Hunter แล้วกันเนาะ เพราะว่ามันล้อมันยื่นออกมาหน่อยนึง เฮ้ย อันนี้สวยว่ะ อ๋อ แต่ว่ามันเป็นชุดแต่งของ อาร์ สามสี่ ไม่เอาไม่เอา งั้นเราเอาเป็นอันนี้ไปแล้วกันเนาะ ต่อไปก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ โอ้โห ย้ายมาด้านหน้าเลย เฮ้ย นี้อย่างซิ่งอ่ะ เราเอาไป รถซิ่งนะครับของเรา กระจกซิ่ง ต่อไปก็ side skirt นะครับ อันนี้เป็น side skirt ของ อาร์ สามสี่ นะครับ ใช่ไหม เอาไม่ใช่เว้ย อ๋อ ใช่ใช่ ถ้าเราของเดิมไปดีกว่าเนาะ ไม่เปลี่ยนแล้วกัน ในส่วนของซุ้มล้อหลังนะครับ นี่เราก็จะเหมือนข้างหน้าเลยเนาะ ก็จะเป็นของ Speed Hunter นะครับ กดเข้าไป ต่อไปก็ในส่วนของ เอ่อ บัมเปอร์หลังครับ เฮ้ย อ๋อ มันมันยกเซตออกมา ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนมาใช้ของ nissan เนี่ย ไอ้ซุ้มล้อหน้าซุ้มล้อหลังก็จะหายไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องใช้ของเดิมนะครับ ต่อไปก็สปอยเลอร์นะครับ นี่ อ๋อ สปอยเลอร์ เราจะไปซิ่งนะครับ เราก็ต้องเอาแบบ เอาแบบไหน สปอยเลอร์ใหญ่ๆป่ะ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆสปอยเลอร์รถ drag นะครับ นี่ อันนี้คล้ายๆสปอยเลอร์รถพวก hypercar อะไรพวกเนี้ย อืม เอาไหนดี จริงๆของเดิมก็สวยนะ เราจะเอาแบบรถซิ่งเดิมๆไหม เฮ้ย ไม่ได้เว้ย เพราะว่าซุ้มล้อหน้ากับซุ้มล้อหลังเราขยายใหญ่แล้ว ก็ต้องซิ่งจัดเต็มไปเลยปะ เอานี้ไปเลย ใหญ่หน่อย ต่อไปในส่วนของ Sound System อะ กดซื้อไป ซื้อไปก็ไม่ได้ฟังหรอกเพลงอะ <laughs> บัมเปอร์หลัง อ่ะ ต่อไปก็ในส่วนของไฟท้ายนะครับ อ่า อุ้ย เฮ้ย อันนี้สวยว่ะ นี่ เออ สวย สวย ผมเอานี้ไปเลยแล้วกัน โชว์ไฟท้ายสีขาว สวยดี ต่อไปก็ในส่วนของป้ายทะเบียนนะครับ อ่ะ กรอบป้ายทะเบียน ขอเลือกก่อน อ่า รถญี่ปุ่นก็ต้องประมาณนี้ครับ ออกสีขาวๆเทาๆ ในส่วนของกรอบป้ายทะเบียนไม่ใส่นะครับ มาใส่ตัวหนังสือนะครับ เราก็จะใส่เป็น เอ่อ อาร์ สามสอง แล้วกัน อ้าว เดี๋ยวแป๊บนึง อาร์ สามสอง อา ต่อไปก็ในส่วนของ อ่า diffuser นะครับ เฮ้ย อันนี้สวยว่ะ นี่ เอาไปเลย จัดไปเลย มันมืดหน่อยนะ ไม่รู้ว่าทุกคนมองเห็นหรือเปล่านะ ต่อไปก็ในส่วนของท่อไอเสียนะครับ ท่อไอเสียของญี่ปุ่นมันก็รถ รถซิ่งยุคเก้าสิบก็จะท่อใหญ่ๆประมาณนี้เนาะ นี่แบบนี้ เฮ้ มันแบบปลายมันจะเป็นสีไทเทเนียมนะครับ กดเข้าไป เหลืออะไรอีก หมดละ เดี๋ยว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 ขอดูล้อก่อน ล้อนี่ก็จะต้องเป็นล้อนี่ ล้อนิโม่นะครับ เป็นล้อห้าก้านนะ สไตล์รถซิ่งยุคเก้าสิบนะครับ ขนาดล้อ อ่ะ ปรับใหญ่สุดไปแล้ว ต่อไปก็ในส่วนของเบรกนะครับ นี่ อ่า เราก็ใส่เป็นเบมโบ้ไปนะครับ ล้อหลังก็เหมือนกันนะครับ ใส่เป็นนี่ล้อนิโม่เหมือนกันนะครับ เบรกก็เบมโบ้เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอ้โห ยังสวยออกมาข้างนอกแล้วยังสวย สวยจ้า ดูดูไฟท้ายดิ โห ยังสวยอ่ะ อื้อหือ เบิร์นไปหน่อย โอ้โห อย่างแรง ไปเดี๋ยวเราไปสนามกันเลยนะ กดในตัดไป ผมเอาเป็นในตัดถังเดี่ยวมานะครับ กดทีเดียวแบบพุ่งยาวๆเลย มา เรามาเข้าสู่สนามกันเลยนะครับ เฮ้ กดสกิปข้ามไปเลย อ่า สนามนี้ก็ส่วนใหญ่เป็นรถสปอร์ตนะครับ จะไม่มีรถซุปเปอร์คาร์ เอ้ย ไม่มีรถไฮเปอร์คาร์เนาะ นี่ โอ้โห โดนเบียดว่ะ เฮ้ย เอ้ย อาร์ สามห้า มาแกล้ง อาร์ สามสอง ก็ถือว่ากำลังดีเลยนะ ความแรง กดในตัดไป เอา โอ้โห เอาว่ะ เฮ้ย ทำไมมันแปลกๆวะ เดี๋ยว ทำไมผมรู้สึกว่าภาพมันแปลกๆ อ่ะ กดในตัดไป ฝนตกแล้วถนนเปียก ตอนนี้เราก็อยู่ที่หนึ่งนะครับ ที่สองตามมาอยู่หนึ่งร้อยกิโล เอ้ย หนึ่งร้อยเมตรนะครับ กดในตัดไป สามร้อย สามร้อยสี่สิบ สามร้อยห้าสิบ สามร้อยหกสิบ สามร้อยเจ็ดสิบ กดในตัดสำรอง หลุดโค้งแล้วกดในตัดไป ไป โอ้โห แหกโค้งว่ะ อ่า นี่เวลาดิฟเราก็ต้องกดเบรกมือหน่อยนะครับ มันจะมีบางรุ่นบางคันนะครับ ที่ว่าเวลาดิฟไม่ต้องกดเบรกมือนะครับ แค่ยกคันเร่งแล้วก็เติมคันเร่งลงไปมันก็สามารถดิฟได้เลยนะครับ เราก็ต้องแบบมาลองดูนะครับว่าแบบไหนมันแบบ ว่ารถแต่ละรุ่นมันใช้การดิฟแบบไหนเนาะ เดี๋ยวจะดิฟสวยๆให้ดู เนี่ย เนี่ย กดในตัดเข้าไป กดในตัดเข้าไป โอ้โห นี่ไม่ใช่ไฟเอ็มนะจะไต่ขอบอะ <laughs> กดเดต้าสำรองนะครับ ไป พุ่งไป โอ้ไปแล้ว โอ้โห สามร้อยหกสิบ สามเจ็ดสิบ สามร้อยแปดสิบสอง อืม สอยต้นมะพร้าวเลย เกะกะดีนัก ดิฟ ดิฟ โอ้โห อืม ชนแรงหมด <laughs> ชนหมดไม่สนเก้าอี้ใคร โอ้โห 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 นี่ไง ขับรถไฟเอ็มมาก ไม่ค่อยได้ขับรถใน Need for Speed อันนี้ผมก็มาอัดคลิปเลยนะ ผมไม่ได้ซ้อมไม่ได้อะไรเลยนะ เข้ามาถึงก็ไปซื้อรถมาแล้วก็อัดคลิปเลย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เหลือห้าร้อยเมตรสุดท้าย อ่า โอเค จบไปแล้ว
โอเคครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เอาไว้คลิปต่อไปผมจะพาไปซิ่งรถอะไรก็รอติดตามชมกันด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย